สวัสดีครับ ต่อจากนี้จะเป็นการแนะนำสมาชิกกลุ่มนะครับ ผมวรวิทย์นาราพิทยานาถห้อง59เลขที่12ครับ
ผมอาทินันท์วัชรเสถียรกุลห้อง59เลขที่13ครับ
สวัสดีครับ ผมนายกวินทัศน์ หานชัยพิบูลกุล ห้อง 59 เลขที่ 34
สวัสดีครับผมนายกิตติทัศน์ใจภักดีห้อง59เลขที่26ครับ
โยเกิร์ตรสธรรมชาติ ขอแนะนำเป็นรสธรรมชาติที่ low fat นะครับ เพราะว่าโยเกิร์ตเนี่ยจะช่วยให้อิ่มท้อง แถมยังช่วยให้ขับถ่ายได้ดี และมีประโยชน์ต่อผิวพรรณด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของนมเปรี้ยวนะครับ ประโยชน์ของมันเนี่ยก็คือช่วยให้ขับถ่ายได้นะครับผมหรือจะกินให้อิ่มท้องระหว่างวันก็ได้เหมือนกันนะครับ แถมการกินนมเปรี้ยวเนี่ยจะยังช่วยลดอาการอยากกินขนมได้ด้วยครับผม
กราโนล่าจะกินเป็นอาหารเช้าก็เทใส่นมได้เลย หรือจะหยิบมากินเป็นของกินเล่นระหว่างวันก็เพลินดีแถมไม่อ้วนด้วย ผลไม้อบแห้ง ยุคนี้ใครๆก็หันมาใส่ใจสุขภาพกันเยอะ และผลไม้อบแห้งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เพราะเขาได้เอาผลไม้จริงๆมาอบแห้ง อย่างเช่นกล้วย สตรอเบอรี่ เป็นต้นสำหรับใครที่ชอบความกรุบกริบ
มะเขือเทศตากแห้ง มะเขือเทศตากแห้งนั้นมีไลโคปีนมากกว่ามะเขือเทศทั่วไป ยิ่งไปกว่านั้นมันยังถูกบรรจุอยู่ในน้ำมะกอก จึงทำให้ร่างกายของคุณดูดซึมไลโคปีนได้ดีนั่นเอง ส่วนไข่ต้ม ไข่ต้มเป็นของว่างระหว่างวันสุดคลาสสิกของคนลดน้ำหนัก เพราะไข่ต้มให้ทั้งโปรตีนช่วยให้อิ่มท้อง และไข่นั้นไม่ได้เพิ่มระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย แต่แนะนำให้เอาไข่แดงออกสำหรับใครที่กลัวอ้วนนะครับ
และชีสไขมันต่ำบางทีชีสบางชนิดก็ไม่ได้ทำให้คนอ้วน และยังมีชีสไขมันต่ำให้เราได้กินเล่นได้แก้ขัด เพราะชีสไขมันต่ำมีสารหลากหลายชนิดมากๆ มีจำนวนไขมันต่ำกว่าชีสปกติหลายเท่าตัว นอกจากนั้นยังมีประโยชน์มากๆ เป็นแหล่งของโปรตีนแคลเซียมและวิตามินและแร่ธาตุต่างๆอีกมากมาย ถั่วเมื่อพูดถึงของกินเล่นจะพูดถึงถั่วเลยก็ไม่ได้ เพราะถั่วเป็นอาหารกินเล่นของใครหลายคน และเป็นที่ชอบของหลายๆคน ถั่วมีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูง เช่น ป้องกันโรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคซึมเศร้า โรคอื่นๆอีกมากมาย เพราะมีไขมันแต่ข้อเสียก็คือไขมันค่อนข้างสูง แต่ว่าก็ยังมีประโยชน์มากมาย ทางที่ดีควรบริโภคถั่วด้วยความพอดีไม่ควรมากเกินไป